พี่สาวน้องชาย
เป็นลูกคนกลางขี้แงครับ พี่คะสั่งอาหารกับพี่ได้ปะ สั่งอาหารกับพี่ได้ปะ
มันมาแล้ว
คือกำลังมีข้อสงสัยว่านี่คืออะไรอ่ะ
นี่แซลมอนเมนตายากิ What is this?
ใช่
มันจะเป็น
คือมันย่างแต่ว่ามันราดอะไรอ่ะ
What is this? มันเป็นซอสเหมือน ซอส คล้ายๆมายองเนสซอสเมนตายากิ มือผมไม่จับ
ดีมากพี่ตอบจริงใจดีพี่ไม่บอกว่าอร่อย
โอ้ยน่ากินมาก
ข้าวแซลมอน
แต่ถ้าแซลมอน
Yeah
แซลมอนเทริยากิอร่อย
เอฟ ซี พี่พิมพ์
คืออันนี้มันก็มันก็คล้ายๆป่ะหรือว่าไม่คล้าย
แต่ว่าแค่ไม่ไม่ราด
แค่ราด แค่
ไม่ราด
น้องน้องวิกอยู่บ้านนะครับเอ้ยอยู่คอนอยู่คอนโด
ราดน้ำซีอิ๊วแต่ว่าราดนี้แทน เอา เดี๋ยวนะ
ชอบกินแซลมอนครับ ชอบกินมาก
เอาก็ได้พี่ ดีป่ะพ่อ พ่อระหว่างแซลมอนย่างกับยำแซลมอนเอาอะไร
อยากดูเหมือนกันอีพีสอง
หรือเอาเป็นโล พี่พี่ระหว่างแซลมอนย่างกับยำแซลมอนแล้วก็เป็นโลเอาอะไร
ฮะ แซลมอนย่างเป็นยังไง
เนี่ยแล้วก็ราดเหมือนแบบไข่เมนไทโกะ
อ๋อ อยากให้เลือกแซลมอนกับโล เอาละ
คือไม่เอายำแซลมอนใช่ไหม
ใช่
คือเอาโลไหมจะได้อิ่มหรือว่าไม่เอา
จัดไปเอาโลไป
ขอโทษนะพี่แบบนึงที่ไหนเป็นโลอีกบ้างอ่ะ
<laughs> น้องพริก <laughs> สังกะสะ
นี่ไม่ใช่นี่ซู
อีกแล้ว
นี่ไงซูชิโรลพ่อเล่นมุกเหรอ
<laughs> ขายเป็นขีดได้ไหมพ่อ
ทาทากิคืออะไร spicy แซลมอนสั่งไปแล้ว
เอฟ ซี พี่พิมพ์ครับเอฟ ซี พี่พิมพ์ได้เลยฮะ
เอาช่างเหรอพี่เอานี้แหละ
มันมีโลอ๋อ
เรียนเป็นไงบ้างก็ดีครับ
เพิ่มไอดีไปล่ะจะได้สั่งนี้
เป็นคนกรุงเทพครับผม
ไม่ใช่ไง ก็สั่งแบบรสไงคือเขาคือเขาไม่รู้หรอกว่าแอดยัง
เรียนสายวิทย์ครับ
อ่ะพ่อแอดไปดิ
อยากเห็นหน้าน้องพี่พีคอ่ะ น้องอยู่บ้านฮะ
น้องเป็นเด็กอ้วนอยู่บ้าน
ทำไมน้องวิกถึงไม่ชื่อพอพาน
เพราะว่าวิกเพราะว่าวิกเกิดวันพุธกลางคืนชื่อพอพานไม่ได้
ไหนลองเล่าสิ เฮ้ยแม่ตอบให้ เขาถามเป็นคนที่ไหน
จริงเหรอ
แม่บอก <laughs> พอแม่ตอบให้ด้วย เขาถามว่าเป็นคนที่ไหนคะ แม่บอกว่า คนกรุงเทพ
ตลกอ่ะ
พรุ่งนี้วันหยุดเที่ยวไหนจ๊ะ เที่ยวไหน
พัทยา
พัทยา นี่เราบอกได้
ไม่ได้เขาหาไม่เจอหรอกพัทยาไม่เล็ก
เราก็ยังตั้งกันต่อไปนะฮะ เพราะว่า ยังไม่มีคนกินเลย พ่อกินเลย
เออพ่อรออะไรอ่ะเฮ้ยแป๊บนึง
แล้วมันไม่มีในน้ำจิ้มเหรอ
พิมยังไม่ได้ถ่ายสแนปเลย
พิมพ์พิมพ์
ฮะ
ชุดนู้นอ่ะชุดนู้นใหญ่
ไม่เอาอ่ะกินไม่หมดเดี๋ยวเหมือนวันนั้นอ่ะ
พี่เต้ยมาว่าอะไรครับ
โบกเป็นนางสาวไทยเลยทีเดียว
<laughs> พี่เต้ยมาว่าอะไร
พี่คะไม่มีถ้วยน้ำจิ้มโชยุเลยสักอันอะ
ครับผม
พี่เขาดูขำอะ สงสัยท่าโบกสวย
สนิทกับโอมได้ยังไงเหรอฮะ เพราะว่า โอมเป็น
อ่ะแต่พ่อพ่อไม่คุ้มหรอเก้าสิบ
โอมเป็นเด็กใหม่
เก้าสิบ
ที่เพิ่งเข้ามาตอนม
คุ้มไหม
สี่ ใช่ไหมแล้ว
หนาหนา
แล้วตอนเรียนรอดอก็อยู่หมู่เดียวกันครับ ก็เลยรู้จักกันแล้วก็ ก็เลยแบบ
ไม่เคยไม่ไม่ได้ไปเชียงใหม่มาหลายปีแล้ว
เล่นดนตรีด้วยกันทั้งคู่ก็เลยอยากตั้งวง ก็เลยสนิทกัน
นี่ไงพ่อมีโปรโมชั่น
แล้วก็แบบ
แซลมอนซาชิมิ
พี่เต้ยด่าบูมทำไม
ค่ะ
ขอบคุณครับผม พี่แปลนฮะ พี่พี่แปลนยังไม่ช่วยพีคเหรอครับ
แล้วอ้าว
พี่แปลนบอกว่าเลิกดูพีคแล้วไปดูเต้ยดีกว่าฮะ พี่แอนสวัสดีครับ ชื่อจริงวิกชื่อว่าวิทวินครับ กินยัง
กินแล้วกำลังจะกิน
กินเลย พ่อกินเลย
โอ้ว้าว
พ่ออยากกินนะดิ พี่ก็กินดิเดี๋ยวพี่จะถ่ายตอนพี่กิน
ไม่พีกอะพีกอ้าปาก อ้าปากไม่พีกคือสลับ
ฮะ มา
พ่อมา
อืม
ลุย
อร่อย อืม อร่อยมาก อืมละลายในปาก
อืม อร่อยยิงสั่งอีกด้วยอะ
เฮ้ย อร่อยอ่ะ <laughs> พ่อต้องกิน
ได้สามจานเลย
ได้หกเมนู
พี่แปลนครับปลาดิบจ้ะ พ่อพ่อเอาเลยพ่อไม่ พ่อพ่อนั้นไปเลย ไม่กินวาซาบิ
ของพ่อว่าทำอีกเยอะไปปะ
พ่อจะกินเหรอ เอาเลยพ่อ เข้าปาก
พ่อกินเยอะไป
เหรอบ้า
เฮ้ย
ตลก <laughs> พี่
สั่งอีกอันนี้นะ
สั่ง
ค่ะ
ดูนะฮ อืมพ่อมันเต็ม ชิ้นมันแน่นมากเลยอะ
พอละน้ำละ
สู้ที่เชียงใหม่ได้ไหม
เชียงใหม่ก็เด็ดสุดแล้วล่ะพี่ว่า
เรามาอีกเมนูก็ได้ ที่ยังใหม่เท่าไหร่นะพ่อ
แปดร้อย
ไปคนเดียวพี่เนาะ
พ่อบอกแล้ว
เขาอยากได้
สี่เจ็ดแปดหกศูนย์ครับผม
ที่มันไปกินโออิชิเมื่อวานก็แปดร้อยเก้าห้านะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีไปงาน เดี๋ยวต้องลองรอตามที่เพจ Make It Right นะครับ
เดี๋ยวขอแซลมอนซาชิมิกิน
ใครอีกเครื่องหนึ่งนะคะ
ใครแอดไปแล้ว
ใช้ไปแล้วใช่ไหมคะ
ชิ้นสุดท้ายแฟนสวย
New friend อยู่ไหน
ของพ่อ new friend เยอะไหม
นี่ เดี๋ยวก่อน ถูกปะ
หน้าแชท
หน้าไหนคะ
หน้าแชท
กดไงอ๋ออ๋อแชท
แล้วก็พิมพ์คำว่าโปรโมชั่น
ภาษาไทยเหรอ
ภาษาภาษาอังกฤษ
อยากเข้าวิศวะครับ
เอาอีกกี่ที่คะที่หนึ่ง
เอาอีก
แล้วก็อีกสิทธิ์หนึ่งใช้เป็นอะไรคะ
อีกสิบหนึ่งเมื่อกี้สั่งไปแล้ว เออแซลมอน เมื่อกี้สั่งไปกับพี่คนหนึ่ง
ค่ะแต่ว่ามันจะเหลืออีกสิทธิ์หนึ่งของเครื่องนี้อะค่ะลูกค้าจะใช้เป็นอะไรอะค่ะถ้าลูกค้าไม่ใช้มันจะหมดสิทธิ์ไปเฉยๆนะคะ
อ๋อ เราสั่งให้สองเมนูฮะ
ใช่ค่ะสองในสองรายการสองเมนูเมนูละหนึ่งที่เท่านั้น
โอเค เอา แป๊บนึงคือ สรุปสั่งไปกี่นะ
พี่แฟนยอมอะไรครับ
ได้สองเครื่องใช่ไหมคะ เมื่อกี้ใช้ของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชาย
แล้วก็ของคนนี้
แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องที่สาม
อันนี้เครื่องที่สอง
นี่เครื่องที่สองแต่ข้างในคือปลอม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้สั่งเป็นอะไรไปคะ
เมื่อกี้สั่งแซลมอนที่มันราดเมนไทโกะ Reconnect
เฮ้ยได้แล้ว พี่พี่นิวกับพี่แอนบอกว่า จริง
Reconnect
เฮ้ยได้แล้ว พี่พี่นิวกับพี่แอนบอกว่าพิมพ์สวยจังรูป
เขาไม่อยากชมพีคไง ไม่ได้
ทีนี้บอก ตัวจริงสวยกว่ารูป
ตัว
ตัวจริงสวยกว่ารูป
แน่นอนเพราะว่าวันนี้ไม่ได้สระผม
อย่าได้ใหญ่ <laughs> พี่แปนบอกว่ามาดูพี่พิมพ์และปลาดิบ
<laughs> ดีมากดีมาก
<laughs> เอาดิกินไปดิชิ้นสุดท้าย พี่นิวไม่จัดไลฟ์แล้วเหรอครับ ฮ่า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 
แต่เราที่บินพาไปสลาบินที่นี่นะตอนแรกไม่ได้นะ
ฮ่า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 
ต้องเราไปเมื่อวันนี้ใช่ไหมเมื่อวันที่ว่าอยู่
ใช่
อะไร
สาว <laughs> ดีครับ อ๋อแล้วก็นัดจะชมพี่พิมพ์ใช่ไหม
แล้วนั้นมีท้องแซลมอนด้วยไง
บอกเลยว่าแซลมอนนะฮะ ลดจากสองร้อยเจ็ดสิบ เป็น
เก้าสิบ
ไม่ ชิ้นสุดท้ายมีคนกินไปแล้วครับพี่แปน ไม่ได้พี่นิวให้พีคจัดเสร็จก่อน <laughs> ไม่ <laughs> ไปมาแย่งกันอย่างนี้ไม่ได้ อุ้ยแบตเหลือเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอาหารชิ้นต่อไปมาเดี๋ยวจะ หยุดไลฟ์เพียงเท่านี้นะฮะ ไม่เอานะพี่เต้ย พี่มีสายชาร์จปะ ไม่เป็นไรครับ แบตหมดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตรงนี้อีก แป๊บหนึ่งก็ถึงคอนโดแล้วฮะ พี่แปล เหลือห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ
เขียนว่าอะไรอ่ะหมดหมดหมด
แบตหมด เรามีมาเอา เอามาให้หน่อย ถ้าแบตหมดก็ อยู่ดีก็หายไปเลยนะฮะ
จะไปโผล่ของพิม
ถ้า ถ้าอยู่ดีหายไปก็ เตรียมเข้า เฟซบุ๊ค ของคนนี้ครับ
มาแล้วหรือเปล่าใช่เลย
มาแล้ว มาแล้วพี่แปลนดู